สวัสดีครับ Horajarn Channel มาจังพลังบวกร้อยล้านชัยชาญเก้ามงคลโหราศาสตร์อินโดจีนคลิปนี้ภูมิจะเสนอเรื่องราวของชาวลัคนาและราศีกุมภ์ดูดวงช่วง ยี่สิบหก มิถุนายนถึง ยี่สิบหก กรกฎาคม 68 ในแง่มุมของการงานการเงินความรัก เล่นโชคและราวอื่นที่น่าสนใจและชมรับฟังกันได้เลยนะครับ ในเรื่องที่จะมาพูดก็คือเรื่องของวาสนาตัวตนของคุณชาวกุมภ์สิ่งที่ทำให้คุณชาวกุมภ์ถือไพ่เหนือกว่าคนอื่นราศีอื่นๆก็คือความเป็นผู้นำการทำอะไรแล้วแต่เนี่ยมีการวางแผนอย่างเป็นขั้นเป็นตอนมีระบบมีระเบียบ และมีวิธีการคิดที่มันโดดเด่นเรื่องของการสื่อสารทุกประเภททำอะไรด้วยความหนักแน่นเอาจริงเอาจังแต่ว่ารักสงบชอบที่จะไตร่ตรองอย่างรอบคอบเรียนรู้สิ่งต่างๆได้อย่างรวดเร็วทันใจและรวมถึงปรับปรุงในข้อด้อยของตัวเองให้มันดีมากยิ่งขึ้นทุกวันทุกวันทุกวันนะครับ และชอบที่จะ รับใช้ชอบที่จะ ทำงานบริการนะครับเก่งเรื่องของการวิเคราะห์การวางแผนนะครับรวมถึงการสามารถที่จะเลียนแบบในสิ่งที่มันดีกว่าและนำมันมาปรับใช้ประยุกต์ใช้เพื่อให้เกิดการเปรียบเทียบและการพัฒนาในทางที่มันมีประโยชน์ต่อคุณชาวกุมภ์อีกด้วยนั่นเองนะครับรวมถึงนะครับใช้ความ ที่คุณรู้เท่าทันตั้งแต่รากฐานจนถึงเหตุการณ์ปัจจุบันและเดาเทรนด์ในอนาคตได้ออกได้ดีเหลือเกินนั่นเองนะครับ ในมุมถัดไปเรื่องของอารมณ์และจิตใจของคุณชาวกุมภ์ด้วยความที่คุณเนี่ยมีอารมณ์แบบเป็นพวกที่เอาจริงเอาจังในสิ่งที่คุณทำอยู่เป็นอย่างดีและหากจิตคุณชอบอะไรแล้วก็จะเรียนรู้จากการกัดไม่ปล่อยนะครับและทำได้อย่างรวดเร็วทันใจอีกด้วยนะครับ เพียงแต่ว่าหากคุณเจอผลกระทบอะไรก็แล้วแต่เนี่ยซึ่งมันเป็นปัญหาแนวแบบแก้ยากมากๆเนี่ยซึ่งคุณยังแก้ไม่ถูกสักทีเนี่ยมันจะนำมาซึ่งความเครียดให้กับตัวคุณได้โดยง่ายนะครับเพราะฉะนั้นแล้วถ้าไม่อยากเครียดมากจนเกินไปเนี่ยก็อย่าเพ่งเล็งเรื่องของวัตถุนิยมจ๋าจนเกินเหตุนะครับเพราะความสุขของคุณมันจะหายไปเยอะอีกด้วยนั่นเองมุมต่อไปมาดูเรื่องของการเงินกันบ้าง คุณมักจะหาเงินจากการลองผิดลองถูกมานานจนรู้ว่าสิ่งไหนตัวใด สินค้าและบริการตัวแบบไหนเนี่ยที่ขายได้หรือตัวไหนที่ขายไม่ได้หรือขายได้ยากเนี่ย ตัวไหนที่มีการหมุนเวียนสินค้าได้อย่างรวดเร็วหรือตัวไหนที่มันชักช้ากว่าปกติเนี่ย คุณตกผลึกทางความคิดตกผลึกทางการหาเงินมายิ่งขึ้นนะครับคุณรู้ว่าสินค้าอุปโภคหรือพวกตัวไหนเนี่ยที่มันสามารถอยู่ได้ในระยะยาวหรือตัวไหนที่มันหมดเสน่ห์ไปอย่างรวดเร็ว คุณก็พยายามที่จะตัดไอ้ตัวที่มันสร้างปัญหาหรือขายยากให้มันหมดไปนะครับคงเหลือแต่สภาพคล่องที่มันสูงสูงก็เพียงพอแล้วนะครับ ส่วนปัญหาในตัวหนึ่งสำหรับชาวกุมภ์ในเรื่องนี้ก็คือเรื่องของเงินสดในมือของคุณนั้นคุณมักจะใช้จ่ายจัดการไปเยอะเพราะอาจจะเป็นเพราะว่าผลประโยชน์ที่คุณได้มาจากการค้าการขายเนี่ยมันหายไปเยอะก็เพราะคู่แข่งมากยิ่งขึ้นหรือสภาวะเศรษฐกิจแย่ก็เป็นไปได้นะครับเพียงแต่ว่า สิ่งที่คุณไม่เคยฝีมือตกไปเลยก็คือฝีมือการมองใครในอนาคตออกนะครับว่าคุณมองออกว่าในอนาคตอันใกล้นี้สินค้าตัวไหนตัวใดเนี่ยที่ยังขายได้ต่อไปได้เนี่ย แต่ทว่าคุณก็มองว่าในสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ยโดยส่วนใหญ่เนี่ยยังไม่ค่อยเหมาะสมเท่าไหร่นะครับคุณจึงคิดแบบแนวว่าประคองตัวซะมากกว่านะครับช่วงนี้คุณจึงพยายามที่จะสร้างเบสิกที่มันแน่นๆในธุรกิจใหม่ๆหรือการค้าใหม่ๆหรือสิ่งที่คุณทำอยู่แล้วเนี่ยให้มันมีความสมดุลให้มันมากขึ้นเรื่อยๆก็เพียงพอแล้วนะครับรอเวลาฟ้าเปิดเมื่อไหร่หรือสภาวะเศรษฐกิจที่มันมีแนวโน้มที่จะกลับมาอีกครั้งเนี่ยคุณค่อยลงมาทำก็เป็นไปได้นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นแล้วช่วงนี้คุณจึงพยายามอย่างยิ่งที่จะ พักจิตพักใจพักร่างกายอย่างเต็มที่ซะก่อนประมาณนี้นะครับและสินค้าการบริการที่คุณมองว่ายังสามารถทำเงินให้คุณได้ตลอดก็คือสินค้าอุปโภคบริโภคที่มันจำเป็นต่อชีวิตประจำวันนั่นเองต่อให้เศรษฐกิจแย่ยังไงก็แต่มันก็ยังจำเป็นอีกด้วยนะครับส่วนการเงินในความปรารถนาของคุณชาวกุมภ์คืออะไรล่ะคำตอบก็คือคุณอยากให้การเงินเนี่ยที่คุณวางแผนในระยะยาวเนี่ย และคุณวางแผนอย่างละเอียดรอบคอบสุดๆนั้นนะครับให้มันประสบความสำเร็จ สิ่งไหนที่มันเคยมีปัญหาเนี่ยถ้ามันยังมีปัญหาเนื่องจากโจรผู้ร้ายการลักขโมยหรือมาจากเงินรั่วหลายจุดเนี่ยหรือปัญหาสารพัดสารเพเนี่ยก็ให้มันหายไปนะครับเรียกได้ว่าขอให้แผนการเงินระยะยาวของคุณนั้นปลอดโปร่งโล่งสบายมากยิ่งขึ้นนั่นเองในมุมถัดไปมาดูเรื่องของการงานกันบ้าง งานที่คุณทำมาอยู่นานเนี่ยเหมือนจะเกิดภาวะซบเซามากกว่าที่คุณคิดแรงดึงดูดในการได้มาซึ่งลูกค้าใหม่ๆดูเหมือนจะน้อยลง การจะรักษาฐานลูกค้าเก่าๆเนี่ยก็เป็นไปได้อย่างยากยิ่ง เหมือนกำลังซื้อของผู้บริโภคส่วนใหญ่เนี่ยจะหายไปเยอะที่คุณรู้สึกอย่างนี้เพราะจากประสบการณ์อันยาวนานของคุณในการทำธุรกิจในการทำการค้านั่นเองนะครับเพียงแต่ว่าสิ่งที่คุณทำได้ดีที่สุดก็คือพยายามใส่ใจในลูกค้าแต่ละเจ้าแต่ละรายให้มันมากยิ่งขึ้น ด้วยคุณหากสามารถเดาหรือสามารถซื้อใจเขาได้แล้วเนี่ยใส่น้ำใจในการ take care ดูแลอย่างที่สุดเขาน่าจะได้ใจให้ใจกลับคืนมาสู่คุณมากยิ่งขึ้นอีกด้วยนั่นเองนะครับซึ่งคุณก็ทำได้ได้ดีที่สุดอีกด้วยนะครับคุณพยายามที่จะรักษาฐานลูกค้าเก่าๆให้ได้นานที่สุดเท่าที่จะนานได้อีกด้วยนะครับส่วนการงานในความปรารถนาของคุณคืออะไรล่ะคำตอบก็คือคุณอยากให้สิ่งที่คุณลองผิดลองถูกมานานเนี่ย แล้วเกิดความเชี่ยวชาญเฉพาะด้านของคุณนั้นนะครับสามารถทำเงินให้กับคุณได้เรื่อยๆหรือสามารถที่จะยืดต่ออายุในการสร้างความเป็นปึกแผ่นของคุณให้ได้นานที่สุดเท่าที่จะนานได้นั่นเองหรือหากคุณมีปัญหาอยู่แล้วเนี่ยก็ขอให้คุณเจอหนทางใหม่ๆนะครับที่จะมาสร้างรายได้ให้เป็นกอบเป็นกำนะครับให้กับคุณทดแทนจากรายได้เดิมๆอีกด้วยนั่นเอง ในมุมถัดไปมาดูเรื่องของความรักความสัมพันธ์กันบ้าง สิ่งที่ทำให้ความรักของพวกคุณชาวกุมเนี่ยยังดีอยู่ก็เพราะว่าการที่คุณเรียนรู้ซึ่งกันและกันไปอย่างยาวนานมาอย่างยาวนาน รู้เข้าใจถึงสิ่งแย่ๆสิ่งห่วยๆของอีกฝ่ายไปอย่างดีเข้าใจในมุมที่ควรระแวดระวังไปอย่างดีเข้าใจในมุมเจ้าชู้ประตูดินในบางมุมเป็นอย่างดีแต่คุณก็ยอมรับในความไม่ perfect อันนั้นได้ในระดับหนึ่ง คุณคิดว่าบางครั้งเนี่ยเขาก็มีอาการเจ้าชู้บ้างแต่หากไม่ได้ทำอะไรที่มันงี่เง่าจนเกินไปนักคุณก็ไม่ว่าอะไรนะครับแต่สิ่งที่เป็นข้อปรับปลื้มใจในใจของคุณก็คือ หากมีความเป็นผู้นำในเวลาที่คุณท้อแท้และเหมือนเป็นแสงสว่างในยามที่คุณเหนื่อยล้า มันด้วยเนี่ยมันก็ล้วนช่างเป็นกำลังใจที่ดีให้กับคุณที่พร้อมจะลุกขึ้นมายืนเคียงข้างกันและกันและเดินทางไปต่อด้วยกันด้วยหัวใจที่ไม่เคยยอมแพ้แม้ว่าจะมีอุปสรรคขวากหนามเท่าไหร่ก็ตามทีเนี่ย สิ่งเหล่านี้นะครับมันล้วนเป็นสิ่งที่ขาดกันไม่ได้นะครับสำหรับชาวกุมภ์นั่นเองเพียงแต่ว่ามันยังมีมุมที่คุณต้องระมัดระวังไว้สักหน่อยก็คือในเรื่องของความเจ้าชู้ประตูดินหรือความหวาดระแวงในบางจุดนั่นเองนะครับซึ่งคุณก็มีหน้าที่คุมหรือกาดไม่ให้เรื่องนี้มาเลยเถิดจนทำลายความสัมพันธ์ของพวกคุณไปนั่นเองนะครับ และคุณก็รู้ทันทุกทีนะครับว่าช่วงเวลาไหนคือช่วงเวลาที่มีปัญหาหรือคุณจะดักทางอย่างไรในการที่ไม่ให้ปัญหาเนี่ยมันเกิดขึ้นมาหรือให้มีปัญหาน้อยสุดในเรื่องของมือที่สามอีกด้วยนั่นเองนะครับส่วนความรักในความปรารถนาของคุณคืออะไรล่ะคำตอบก็คือหากคุณมีปัญหาเรื่องญาติพี่น้องหรือคนรักของคุณเนี่ยสร้างปัญหาให้กับคุณเนี่ยคุณก็อยากที่จะแก้ไขปัญหาเหล่านี้ให้หมดไปหรือมีให้น้อยที่สุดเพื่อคุณจะได้ไม่ต้องมาเหนื่อย ในประเด็นนี้อีกด้วยนั่นเอง ในมุมถัดไปในเรื่องของภาพลักษณ์ที่สังคมมองคุณพวกเขามักจะมองชาวกุมภ์ว่าคุณเป็นพวกที่มีความกว้างขวางในสังคมที่คุณอยู่เป็นอย่างดีและเป็นผู้ที่ทรงอิทธิพลในเรื่องของเทคโนโลยีเรื่องของการแก้ไขปัญหาเรื่องของเทคโนโลยีต่างๆเนี่ยในสังคมคุณเป็นอย่างดีเรียกได้ว่าจะหาคนที่ไฮเทคที่สุดเนี่ย ในสังคมนั้นๆเนี่ย คุณก็เป็นหนึ่งที่พวกเขาจะเลือกมาเป็นอันดับแรกๆอีกด้วยประมาณนี้นั่นเอง ในมุมถัดไปในเรื่องของโอกาสโชคลาภของคุณชาวกุมภ์สิ่งดีของคุณก็คือการที่คุณไวเหลือเกินต่อเทรนด์ทางการค้าที่มันจะเป็นเทรนด์แห่งอนาคตต่อไปได้คุณรู้ดีนะครับว่าแนวไหน สิ่งไหน หรือความคิดไหนความรู้ไหนที่มันสามารถขายได้หรือ มีแนวโน้มที่ที่จะมันไปต่อได้แบบชิลๆอีกด้วยนะครับและจะมีการเติบโตที่สูงมากกว่านี้หลายเท่าตัวคุณรู้ดีนั่นเองนะครับสิ่งนี้ครับมันคือ ดี เอ็น เอ ความอยู่รอด ดี เอ็น เอ แห่งความร่ำรวยทางการค้าของคุณนั่นเอง ในมุมถัดไปมาดูเรื่องของตัวเลขนำโชคกันบ้างนะครับได้เด่นสำหรับชาวกุมภ์ก็คือเลข เจ็ด เลขแปด และเลขสอง จบแล้วนะครับสำหรับชาวลัคนาและราศีกุมภ์ดูดวงช่วง ยี่สิบหก มิถุนายนถึง ยี่สิบหก กรกฎาคม หกแปด หากคุณชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งช่อง Horajarn Channel ด้วยนะครับคลิปนี้ก็สวัสดีนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับ